สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับกับโรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่ 1 นะครับ แล้วก็ ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่ 2 นะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางนะครับ มาจัดส่งนะครับ เป็นหัวปลูกอ้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวปลูกอ้อยขนาดรถไถ 36 แรงถึง 47 แรงนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็อยู่ที่บ้านคำเม็กนะครับ ตำบลแซงบาดาลนะครับ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ทางร้านก็เดินทางมาจัดส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นหัวปลูกคู่นะครับร่อง 40 นะครับ ตัวนี้ หัวปลูกคู่ร่อง 40 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่สำหรับรถ 40 แรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่รถ 40 แรงนะครับ ก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่รถไถรุ่น 36 แรงถึง 47 แรงนะครับ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหัวปลูกอ้อยนะครับ หรือริปเปอร์ฝังปุ๋ยนะครับ หรือ รถลากจูงนะครับ รถเกี่ยวข้าวหรือ สาลี่บรรทุกอ้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ หรือส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งสองสาขานะครับ ร้านเราจะตั้งอยู่บ้านสวนสวัสดิ์นะครับตำบลหันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ร้านตั้งอยู่บ้านสวนสวรรค์ ตำบลหันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ หรือ มาที่โรงงานมาดูงานก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ บ้านคำเม็กนะครับ ตำบลแซงบาดาลนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ไว้ด้วยนะครับ ที่ไว้ใจทางร้านแล้วก็สั่งจากทางร้านนะครับ วันนี้ทางร้านก็ต้องขอรีวิวนะครับ หัวปลูกอ้อยนะครับ เป็นหัวปลูกคู่นะครับร่อง 40 นะครับ ให้กับลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ